โอเคนะครับเรากลับ part สามแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราก็เข้ามาอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับ ก็ต้องออกมาเดินต่อไปครับ โอเค มันก็จะมีตัวหนึ่งวิ่งมา ยิงแม่งนะครับ sorry guys เอ่อจุดอ่อนของตัวระเบิดนะครับ คือเราต้องยิงบริเวณที่เป็นจุดสีขาวของมันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่หัวนะ นี่ครับ เรายิงจุดสีขาวของมัน อู้แต่แต่ถ้ายิงไม่แตกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย ช่วยกูหน่อยพวกเร็วเร็วอ่า thank you อุ้ย เพิ่งลุกมานะลุกเพิ่งลุกออกมานะต้องรีบเคลียร์ครับแถวนี้ ไม่งั้นไม่ได้ครับ ไม่หนุก นะครับ เห็นจุดสีขาวตรงบริเวณมันอกกระดกไหมฮะ ฮะให้แตกนะครับ มีกี่จุดก็ต้องยิงให้ครบทุกจุดนะครับ นั่นตอนนั้นอีกจุดนึง โดนแล้วนะเออโดนแล้ว โอเค ไม่ตายเหรอโอเค checkpoint เออ มืดมากนะครับฉาก เดี๋ยวเดินขึ้นมา โอ้มึงจะสยองไปไหนวะ นี่คือสถานที่เราเข้ามาตอนแรกนะครับ เออจำผู้หญิงที่อยู่ part สองได้ไหมฮะ มันตายแล้วนะครับ
I sent her here.
โอ้โห
I thought we needed space.
แขนขาดไปข้างนึง
I was afraid someone might find out.
โอ้โห ครับ โอเค ขึ้นมาประจำฐานเลยครับ ตรงนี้ สั่งเตรียมตัวเลยฮะ อ่าอย่าทำอะไรแล้ว โอเค อ่า reload อยู่ reload อยู่ อ่าจุดอ่อนอยู่ที่หัวนะครับไอ้ตัวนั้น อืมเราจะทำไงต่อดี เราต้องยิงสกัดมันต่ออย่างนี้ต่อไปเลย อะไรแล้ว อุ้ย อยู่ข้างบนนะเว้ย อยู่ข้างอยู่ข้างบนนะอ้าวชิบหายแล้วไง โอเค
Keep it moving!
เราต้องเคลื่อนที่บ้างแล้วนะครับ ไม่งั้นเรา คง
Data recovery is almost complete, sir.
ตาย โอ้ยโอ้ย ใครจะไม่ดีแล้วสิ อะไรเรา อะไร อะไรเรา ไปสิพวก โอ้ย โดนอะไรวะ อ่ะ อยู่ข้างหน้า ยิงตูด เออ โอ้ย เดินไปได้เหอะ เดินไปได้ยังวะ โอเค
I'm disengaging the temporal fold now.
โอเคครับ
You might feel a
ควรจะเคลียร์แล้วล่ะ
bump.
Man, I hate when she does that.
Cole, what have you got for me?
โอเค
Alkali sits atop a seven-point intersection of ley lines. Leech has pinpointed this intersection and made a substantial blood sacrifice to open the dimensional rift.
Yes, but to open a portal of that size, he'd have to kill thousands. The Brotherhood only number a couple of hundred at best.
โอ้ย
Leech is a tantrist. Casters like Leech, they build up their charge.
คุณจะคุยกันอีกนานไหมครับ เอ อ
A karma bomb.
That's right. All that shit those Dark Rapture dickheads have been pulling, killing babies, blowing up schools.
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน เราหายไปไหนคนนึงอะ
They've been saving up that negative karma for this moment. How the hell did we miss something like that?
You almost sound impressed.
อ๋อ ตอนนี้เป็นน้ำเหรอ
I am.
อู้ เลือดนะฮะน้ำเลือด
Spellcraft like that takes vision, foresight, man.
นะฮะ
You're sick. Sir, I pinpointed the exact location of the breach.
เฮ้ยคุยกันนานไปละ
I've also detected something coming through it.
รำคาญนะ ครับ
You know the drill, guys. Form up and move out.
โอเค ไปไหนต่อเลย ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ละ ต้องไปทางนี้แหละ อ้าว ทำไมนะพูด เอ้า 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 ผู้หญิงเหรอ เอ้า ผู้หญิงสามคนเหรอ เพิ่งรู้ เออ แล้วจะไปทางไหนต่อล่ะ ลงทางเดิมเหรอ ไม่ใช่ละ ตรงกลางก็ไม่ใช่ ต้องลงทางเดิมป่ะ อ๋อ ข้างบนหรือเปล่าวะ น่าจะขึ้นบนนะครับ
Lord, put courage into my heart
เอ
and take away all that may hinder my serving.
อรีบๆมากันหน่อยพวก ผู้หญิงสยองสยองอยู่นะ โอเค โอเคครับ แมนดาวนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะแถมมีตอนนะ แถมมีแถมอีก mission หนึ่ง แล้วก็จะจบคลิปนะ ถ้า mission นี้ผมตายก็นั่นแหละ
Leech.
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
Cook you, you piece of shit.
We're closing the breach, Arnold. You can either get out of the way or we can kill you here. I'm fine either way.
เสียงอะไรวะ โอเคตามมาพวกตามมา
Targets ahead!
โอ้
Enemy spotted.
โอ้โหอย่างเยอะ
Bang, motherfucker! You won't be giving us no more trouble.
เรียบร้อย
Jesus,
โอเคพวกอุ้ย
Holy Mary, Mother of God! Look there!
โอเคถ้าเรามาต่อกัน
Jesus Christ on a crud!
อู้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 นั่นนั่นนั่นโอ้โอ้ติดผีไอคอนละอะไรวะยิงอะไรกันอ๋อโอเค
Get up, you piece of shit!
โอเคโอเคโอเค ซอย อู้ ลุงยืนทำไมอะลุง ลุงยืนเฉยทำไมอะลุง โอเค
Hostiles inbound! Go to hell!
ครับก็มาถึงจุดนี้กันแล้ว ทางซ้ายไม่มีอะไรครับต้องไปทางนี้ครับทางขวาไม่มีอะไรต้องไปทางนี้เราไปทางซ้าย เออ เออเอ้ยตามมาดิ เฮ้ย
Threats high, sir.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะอ๋อตัวนี้อะ
Told you I'd take care of it.
อู้ fuck เหมือนว่าเราจะต้องเอาหนีไปจากที่นี่นะครับโอเค เฮ้ยจุดตรงนั้นอะอยู่บนหัวนะเออ มันจะหมดวะมันจะหมดวะฮะมันจะหมดวะ หมดดิ เฮ้ย เอ้ย แล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะ อีกแล้วเหรอฮะอ้าวเฮ้ย <coughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอฟเฟกต์กระจายอู้เอฟเฟกต์กระจาย ตายทันทีดิ ตายทันทีดิวะ
Jesus Christ on a crutch.
เยี่ยมมากเลยอีหนู เออเข้ามาในวงล้อมกูนี่ไฟไหม้หมดโอ้อือหือ
Targets incoming, sir.
โอเคพวก
Hostile forces neutralized.
ไปทางนี้ซะละ ขึ้นมาสิ อู้ คือผมต้องดูข้างหลังด้วยนะเนี่ยอู้อือเป็นชิ้นเล็กเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลย <coughs> เออเออเออ ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
Oh, Jesus, that was close.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
No more targets, sir.
โอเค ต่อไปทางไหนต่อทางนี้เหรอ โอเคครับ
Here it comes.
โอเคเหมือนผมจะชินละ โอเคครับอยู่ไทยสักครู่นะครับ
The area.
โอเคครับกลับมากันต่อนะครับหลังจากเมื่อที่เราฝ่าด่านซอมบี้มาแล้วนะฮะผมก็เลยตัดฉากมาตรงนี้นะครับ
That won't As of this moment, Operation Conceal is in effect.
ตอนนี้ก็เป็น checkpoint อีกจุดหนึ่งนะฮะ โดดดิ โอ้ เสียงนี้อะไรกลัวกลัวแล้วเออ กลัวกลัวแล้ว เสียงใครวะ ใครวะ เออถอยห่างจากตัวนี้ก่อนดีกว่า
Cole, spying on us, goddammit. Jam him!
Sir!
ตัวไปทางไหนล่ะโอ้ โอ้โห นั่นมันตัวอะไรอะ ไปทางซ้ายโอ้โห
Roberts is down! Do something!
โอเค ต้องมาอยู่กับเพื่อนกูซะ อุ้ย
Got something for you!
เออ
I'm coming, Simone! Just hold on!
ผมไม่เข้าใจว่ามันคือตัวอะไรนะ แต่เราต้องฆ่ามันให้ได้ไวที่สุดอะ โอเคโอเค
Where was I?
ต้องช่วยเพื่อนนะต้องช่วยเพื่อน ด้วยนะ
Is my system okay?
ไม่งั้นเราคงไม่รอด
Go to hell!
ต้องระวังด้วยนะเนี่ย ตายยัง
He's trying to stall us. Priest,
โอเค
you better get explaining. Operation God Seal. It's the reason Jericho exists.
โอเค
There's an ancient Gnostic text that speaks of a being created before man.
อือฮึ
Wait, I know this.
อ๋อคุยกันสองคนเนี่ย
God couldn't destroy his first creation, so he locked it away, banished from the earth so he could start over again. Then he made mankind, and he gave us flaws to keep the balance right.
เอาเอาไม่ได้คุยเหรอ เอาไม่คนละ
But the firstborn was jealous. And its rage could not be contained.
อ๋อไอคนนี้คุย นะ
It's been waiting, accumulating power. What? You believe that apocalyptic horse shit?
เสียงไม่เข้ากับหน้ามันเลยวะ
It doesn't matter if you believe it, there have been plenty throughout history who have.
คนนี้ก็ เหมือนกันไม่เข้ากันเลย
Whatever lies on the other side of the breach has been calling to Leech and others like him in the hopes that someone could set it free.
Same old story. Every time we discover some fucked up ancient force, some asshole back in Langley wants us to put a collar around it and make it our pet.
อันนี้คือเสียงเรานะ ครับ
No, we were trying to contain it.
เอ้า ปฏิเสธกูเหรอ
What the fuck is that?
อ๋อเปล่านะ ครับอุ้ย อ๋อ
Ross, don't go.
ไอเด็กคนนี้นี่เอง โทรศัพท์บ้านก็มานะครับแล้วโทรศัพท์บ้านก็มา แล้วแม่ผมก็ออกมารับ นี่เป็นอะไรด้วยไหม ไปไหนต่อล่ะ โอเคเหมือนจะจบเหมือนกับเราจะจบ mission แล้วนะครับ
You've been serving the wrong master, don't you see?
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้ย
I don't blame
ไปคาซีเล็กๆนะฮะก่อนจบก่อนจบคลิปนะฮะ
you. So many promises of untapped power, forbidden knowledge, your most troubling questions answered.
เกิดอะไรขึ้นนี่มันเกิดอะไร
Am I correct?
ขึ้นเนี่ย เฮ้ย เราโดนจับไปนะครับ
You're all witches and heretics the same as us. You know what they do to witches, don't you? What do you think they'll do with you when there's no one left to burn?
โอ้โอ้โอ้โห
I am sorry, Kevin, but it's you he wants.
เฮ้ยเออ
Oh, shit!
โอเคขอจบ part สาม part สามเพียงเท่านี้นะครับ